สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Praeploy จาสีทอง รหัสนักศึกษา B6504861 วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับการออกแบบระบบสุขาภิบาลภายในอาคารอาศัยรวมเรือนมิตรภาพค่ะ ค่ะ ในหน้านี้นะคะก็จะเป็นสารบัญแบบและสัญลักษณ์ระบบสุขาภิบาลค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแปลนชั้นหนึ่งของระบบน้ำดีค่ะ ในหน้านี้นะคะก็จะเป็นแปลนชั้นสองของระบบน้ำดีค่ะ ถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบขยายระบบสุขาภิบาลห้องน้ำดีนะคะ จะเห็นได้ว่าเราจะต่อท่อออกมาจากช่องชาร์ปนะคะ แล้วโยงไปที่อ่างล้างหน้านะคะ โถสุขภัณฑ์และฝักบัว แล้วก็โยงออกไปที่ห้องครัวนะคะ เราจะโยงออกไปห้องครัวไปที่อ่างล้างมือค่ะ ในระบบสุขาภิบาลห้องน้ำดีนะคะ ก็จะใช้ท่อขนาด 1/2 ค่ะ และใช้ข้องอ 90 องศา และท่อ3ทางค่ะ ซึ่งจะเห็นได้จากตรงนี้นะคะ ถัดมานะคะ จะเป็นการเขียนไดอะแกรมแนวดิ่งของระบบน้ำดีค่ะ ในหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นแปลนชั้น1และ2ของระบบน้ำเสียค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบขยายระบบสุขาภิบาลห้องน้ำเสียค่ะ เราจะต่อท่อออกมาจากช่องชาร์ปนะคะ แล้วโยงไปที่อ่างล้างหน้าและอ่างล้างมือในห้องครัวค่ะ จะเห็นได้ว่าในห้องนี้นะคะ จะใช้ท่อ3ทาง ข้องอ 45 และข้องอ 90 ค่ะ ส่วนท่อนะคะ เราจะใช้ท่อขนาด 3 นิ้วค่ะ ถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นไดอะแกรมแนวดิ่งของระบบสุขาภิบาลน้ำเสียค่ะ ต่อมาในหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นแปลนชั้น1และ2ของระบบน้ำโสโครกและท่ออากาศค่ะ ในหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นแบบขยายระบบสุขาภิบาลห้องน้ำโสโครกนะคะ จะเห็นได้ว่าเราจะต่อท่อออกมาจากช่องชาร์ปนะคะ แล้วโยงไปที่โถสุขภัณฑ์ค่ะ เราจะใช้ท่อขนาด 4 นิ้วนะคะ และ 2 นิ้วค่ะ โดยระบบน้ำโสโครกจะใช้ท่อขนาด 4 นิ้ว และท่ออากาศจะใช้ขนาด 2 นิ้วค่ะ จะเห็นได้ว่าเราจะใช้ข้องอ 90 องศา และท่อ3ทาง TY ลดนะคะ เพื่อต่อท่ออากาศออกไปและอันนี้นะคะ ก็จะเป็นท่อ3ทาง TY เหมือนกันค่ะ ต่อเข้าที่โถสุขภัณฑ์นะคะ ถัดมานะคะ หน้านี้ก็จะเป็นไดอะแกรมแนวดิ่งระบบสุขาภิบาลน้ำโสโครกและท่ออากาศค่ะ ถัดมานะคะ หน้านี้จะเป็นแปลนน้ำฝนนะคะ ของ หอพักอาศัยรวมเรือนมิตรภาพค่ะ ถัดมานะคะ หน้านี้ก็จะเป็นราคากลางค่าก่อสร้างนะคะ ในนี้นะคะก็จะเป็นการคำนวณของ ห้องทั้งหมดภายในอาคารเลยค่ะ ภายในหอพักนี้จะมีทั้งหมด 10 ห้องนะคะ เราก็จะเอาจำนวนของแต่ละห้องอะค่ะ ข้อ ต่อของแต่ละห้อง มาคูณ 10 นะคะ เพื่อให้ได้ออกมาครบทุกห้องค่ะ ส่วนในหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นรายละเอียด การถอดแบบสุขาภิบาลค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันก็ต้องขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัย ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ